สวัสดีค่ะ มาพบกับมิกะทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักของชาวราศีพิจิกนะ ประจำเดือนธันวาคม สองห้าหกหก ค่ะ เรามาดูกันว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เริ่มกันจากพลังงานของชาวพิจิกก่อนนะ ค่ะ ไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นสองไม้เนาะกำลังคิดถึงกำลังรอคอยอะไรอยู่หรือเปล่าเอ่ยเกี่ยวกับคนรักเนาะ อืม หรือว่าตอนนี้ห่างๆจากคนรักคะ มันมีพลังงานขึ้นมาเนาะ ห้าดาบค่ะ ห้าเหรียญเนาะเป็นช่วงเวลาที่ไม่ค่อยมีเวลาให้กัน หรือเป็นช่วงเวลาที่มีเรื่องให้โกรธมีเรื่องให้งอน มีเรื่องนอยกันอยู่ค่ะ ระหว่างคุณกับคนรักนะคะ Queen of Cup แต่ยังไงก็บอกเลยว่ายังรักนะ ยังรักยังไม่ได้อยากเปลี่ยนใจนะคะ อืม Strength ไม่ว่าจะมีปัญหาหนักหนาแค่ไหนค่ะ ก็ยังอยากอยู่เคียงข้างกัน ยังอยู่เคียงข้างเขานะ ไม่ได้อยากที่จะเปลี่ยนใจนะคะ Nine of Pentacles ค่ะ สองถ้วย อ่ะ เขาเป็นคนที่ใช่ เป็นคนที่ถูกใจตรงสเปคตรงไทป์ค่ะ ในตรงนี้ไม่อาจที่จะเปลี่ยนใจได้ง่ายๆนะ อ่า The Star ค่ะ ต้องการที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ ต้องการที่จะ อืม เหมือนอาจจะมีบางอย่างที่อึดอึดอัดใจบ้าง แต่ยังไงแล้วก็อยากที่จะไปต่อความสัมพันธ์ค่ะ พยายามที่จะอดทนนะ พยายามที่จะปรับตัวเข้าหาเขาค่ะ ในตรงนี้นะ ชาวพิจิก Justice ค่ะ จริงจังชัดเจนกับความสัมพันธ์นะ ไม่ได้คบแบบเล่นๆค่ะในครั้งนี้ อ่า Nine of Cups ค่ะ เป็นความรักที่ต้องการ เอ่อ การเติมเต็ม การดูแลเอาใจใส่จากคนรักนะ เหมือนในตอนนี้ก็บอกเลยค่ะว่าคุณรู้สึกน้อยน้อยใจ รู้สึกว่าคนรักไม่ให้ความสำคัญนะ หรือเขาเอาใจใส่คุณน้อยลง ไม่มากพอดังที่คุณต้องการ หรือว่าไม่เหมือนเมื่อก่อนค่ะ ในตรงนี้ทำให้ชาวพิจิกรู้สึกได้ แล้วก็รู้สึกถึงความหวาดระแวงไม่มั่นใจในความสัมพันธ์นะ แต่ก็บอกเลยว่า มันอาจจะเป็นอะไรที่ชาวพิจิกคิดไปเองก็ได้นะ เพราะอาจจะมีสถานการณ์ที่ทำให้คิดได้ เช่น ในตรงนี้พลังงานขึ้นมา เป็นอะไรที่อาจจะทะเลาะกันแล้ว อาจจะไม่ค่อยได้พูดกันในตอนนี้ หรือมีเรื่องให้โกรธ มีเรื่องให้งอน มีเรื่องให้นอยค่ะ อืม พลังงานรอการกลับมาเคลียร์ใจ หรือว่ารอเคลียร์ใจกับคนรัก แต่ก็บอกเลยว่าไม่นานหรอกค่ะ เคลียร์ใจกันได้ เพราะว่ายังไงแล้วพลังงานความรักความผูกพันยังอยู่ เขาเป็นคนที่ตรงไทป์ตรงสเปค จะติดขึ้นมาค่ะ ชัดเจนจริงจังกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ แล้วก็ รอเติมเต็มความรักให้กับกันค่ะ ก็ค่อนข้างที่จะเป็นอารมณ์น้อยน้อยใจ อารมณ์แบบ ไม่ค่อยได้เจอกัน คนรักไม่ค่อยเอาใจใส่เนาะ มันจะเป็นอารมณ์ประมาณนี้นะคะ ในช่วงเดือนนี้สำหรับพลังงานของชาวราศีพิจิกนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูพลังงานของเขากันนะ ว่าในตอนนี้พลังงานของเขาเป็นยังไงบ้างเอ่ย ไพ่ใบแรกนะคะ สี่ถ้วย อ่ากำลังโกรธกำลังงอนชาวพิจิกอยู่นะ ณ ตอนนี้นะคะ Page of Pentacles แต่ก็ยังรักนะ คิดถึงด้วยแหละ แต่ก็มีเรื่องงอนงอนอยู่ เจ็ดถ้วย อ่า The High Priestess นะคะ Eight of Cups Queen of Swords นะ The World นะคะ The Chariot สิบดาบ และ King of Pentacles โอเคค่ะ พลังงานในตรงนี้ก็มีเรื่องเครียดๆเนาะของเขาอะค่ะ เขาอาจจะเป็นเรื่องเครียดเกี่ยวกับเรื่องงานนะในตรงเนี้ย บางครั้งบางทีอะค่ะ ที่เขาอารมณ์ไม่ดีหรือเขาไม่ค่อยมีเวลาให้คุณก็มาจากเรื่องงานเป็นส่วนใหญ่นะ เพราะพลังงานขึ้นมาค่ะ ก็รู้สึกงอนคุณมีเรื่องให้แบบอ่า อาจจะอยู่ที่อารมณ์น้อยน้อยใจด้วยอาจจะเหน็ดเหนื่อยกับการงานด้วยเนาะแล้วก็มีเรื่องไม่เข้าใจกันระหว่างชาวพิจิกกับคนรักนะคะ ในตรงนี้บอกเลยว่ายังไงแล้วค่ะ คุณเป็นคนที่ถูกใจเขาแหละ เป็นคนที่ตรงสเปคตรงท้ายแต่ว่าณตอนนี้นาทีนี้เดือนนี้มีเรื่องเครียดๆเข้ามาทำให้เขาคิดเยอะคิดมากค่ะ แต่ถามว่ายังรักไหมยังรักอยู่นะแล้วยังไงแล้วได้กลับมาเคลียร์ใจกันแน่นอนค่ะ พลังงานขึ้นมาเนาะอืม เขาเป็นคนที่ค่อนข้างเนี้ยบเฉียบนะคนนี้คนคนนี้ค่ะ ถ้าคิดที่จะตัดสินใจทำอะไรแล้วค่อนข้างที่จะยึดมั่นถือมั่นสิ่งนั้นเลยนะ เป็นคนดื้อเป็นคนมีอีโก้คนหนึ่งเลยทีเดียวล่ะ แล้วก็เป็นคนที่คุณค่อนข้างที่จะออกคำสั่งเขายากนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่ ไม่ชอบให้ใครออกคำสั่ง The World ค่ะ พลังงานความรักความสัมพันธ์เนาะต้องบอกเลยว่าต้องให้โอกาสเขาต้องให้เวลาเขาคนคนนี้เขาบางทีบางครั้งอะค่ะเขาติดงานหรือเขาเอ่อมีอะไรเครียดๆพวกนี้เขาจะไม่ค่อยพูดเขาจะไม่บอกกับคุณอะส่วนมากเขาจะปลีกวิเวกจะชอบอยู่คนเดียวเนาะเหมือนว่าปล่อยให้ตัวเองคิดปล่อยให้ตัวเองได้เอ่อเคลียร์ปัญหาของตัวเองอะค่ะแต่ถามว่ายังรักไหมยังรักอยู่อะ ยังไม่ได้คิดที่จะ move on นะมันเป็นเรื่องเครียดๆเกี่ยวกับการงานเขามากกว่าค่ะในช่วงนี้เดือนนี้ โอเคค่ะเรามาดูกันค่ะว่าในความสัมพันธ์นี้เขารักคุณไหมเขาชอบคุณไหมเอ่ย พลังงานขึ้นมาในตรงนี้นะคะ หกไม้ The Fool รักค่ะเขาอยู่ใกล้คุณแล้วเขารู้สึกเป็นตัวของตัวเองเนาะเขาไม่กดดันตัวเองค่ะในตรงนี้เขาเป็นตัวของตัวเองมากที่อยู่ใกล้คุณแล้วก็เหมือนกับว่า คุณทำให้เขารู้สึกไม่เครียดอ่ะอืม The Tower ค่ะ การพบกันระหว่างคุณกับเขามันเป็นอะไรที่เจอปุ๊บปิ๊งปั๊บเนาะมันเป็นเอ่อมันเหมือนกับรักติดจรวดอะค่ะระหว่างคุณกับเขานะ หกเหรียญค่ะ Eight of Wands และ อ่ะ สองดาบนะคะ เป็นอะไรที่ตัดไม่ขาดนะ แล้วบางครั้งบางทีอะค่ะ มีอะไรที่เขาอาจจะไม่พอใจหรือว่าอยากให้คุณปรับเนี่ยเขาก็ไม่กล้าพูดนะ อืม ในตรงนี้ค่ะ คนคนนี้เขาไม่ค่อยกล้าพูดเรื่องความรู้สึกของตัวเองเท่าไหร่นะ แต่ถามว่ารักไหมรักค่ะ ผูกพันไหมผูกพัน แล้วก็ยังอยากที่จะดูแล take care กันต่อค่ะ ในตรงนี้นะ อ่ะ มาดูอุปสรรคปัญหาระหว่างคุณกับเขานะคะ อ่า ในตรงนี้ขึ้นมาเป็น The Emperor นะ Queen of Pentacles สี่เหรียญนะ มีปัญหาเรื่องความหึงหวงนะคะ ในตรงนี้ แล้วก็มีเรื่องของความมีอีโก้ ความเอาแต่ใจตัวเอง ความที่เป็นคนหัวรั้นหรือเป็นคนดื้อคล้ายๆกันนะคะ ดื้อเงียบเหมือนกัน ในตรงนี้ที่ทำให้อาจจะมีปัญหามีประเด็นกัน เพราะความไม่เข้าใจกัน เพราะความที่ว่าต่างฝ่ายต่างคิดไปเองนะ อืม สามดาบ <coughs> เรื่องที่ อืม ต้องปรับต้องจูนกันแล้วเหมือนกับไม่กล้าคุยกันไม่กล้าบอกกันตรงๆอะค่ะ มันก็เลยทำให้เกิดปัญหาเกิดการทะเลาะกันได้บ่อย The Magician แล้วก็ อ่ะ เก้าดาบ ในตรงนี้มองว่าเขาอาจจะเป็นคนดื้อคนที่อาจจะมีอีโก้นิดนึง เพราะว่าเขาเป็นคนเก่งเป็นคนมีเสน่ห์ค่ะ คนคนนี้ ในตรงนี้แหละค่ะ ความมีอีโก้ การไม่พูดหรือรู้สึกยังไงก็ไม่บอกรักก็ไม่บอกไม่ชอบก็ไม่บอกอะค่ะ ในตรงนี้มันทำให้รู้สึกอึดอัดหรือว่าทำให้มีปัญหากันได้เพราะความเข้าใจผิดกันนะ ยังไงเราต้องปรับต้องเคลียร์กันต้องแบบจับเข่าคุยกันดีๆด้วยเหตุผลนะคะ ตรงไหนที่ควรปรับเนอะเหมือนว่าเอ่อหาตรงกลางอะหาพื้นที่ตรงกลางให้ระหว่างคุณและเขาอะค่ะ เพื่อจะทำให้ความรักความสัมพันธ์ราบรื่นขึ้นนะในตรงนี้ค่ะ โอเคค่ะ เรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่าง เอ่อ คุณกับคนรักนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปนะ พลังงานใบแรกเลยค่ะ The Hierophant The Hermit นะคะ สี่เหรียญนะก็ยังคงรักยังคงผูกพันกันอยู่นะ The Tower ยังคงตัดกันไม่ขาดค่ะ ไม่ว่าจะมีปัญหามีประเด็นมากน้อยแค่ไหนอ่ะ อ๋อ King of Cup ยังรอรักยังคงแบบมั่นคงในความรักอะค่ะ ยังไงแล้วชาวพิจิกไม่เปลี่ยนใจแน่นอนนะคะ ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ อ่า Nine of Pentacles นะคะ The Empress เก้าเหรียญค่ะ สามถ้วย และแปดถ้วย อ่ะ โอเคค่ะ ในตรงนี้นะคะ ความรักความสัมพันธ์ที่รอการเติมเต็มให้กันนะ พลังงานขึ้นมานะคะ เอ่อ ความรักระหว่างคุณกับเขามันเหมือนเป็นอะไรที่แบบไม่หวานแหววไม่โรแมนติกอะค่ะ แล้วก็ยังคงแบบ เอ่อ สานความสัมพันธ์กันได้ต่อเรื่อยๆ ยังคงคบกันได้แบบเรื่อยๆอะค่ะ ในตรงนี้ให้ระมัดระวังปัญหาที่จะทะเลาะกันเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตนะ ระหว่างคุณกับเขา มันเหมือนกับเป็นเรื่องของความหึงหวง เป็นเรื่องของความไม่เข้าใจกันค่ะ แต่ก็บอกเลยว่ามันเหมือนกับณตอนนี้เวลาเนี้ยมันมีความหวาดระแวงในใจด้วยกลัวเขาจะไม่รักคุณมากเหมือนที่คุณรักนะ อืม เพราะว่าพลังงานของคุณ คุณค่อนข้างที่จะชัดเจนมั่นคงในความสัมพันธ์ ค่ะ ชาวพิจิกเป็นคนที่เขาเรียกอะไรมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะ แล้วก็ เหมือนกับตัวคุณเองค่ะ เป็นไปได้เลยนะว่าชาวพิจิกในหลายๆคนไหว้กราบขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อให้ความรักความสัมพันธ์ราบรื่น ให้เขาเป็นคนที่ใช่เป็นคนที่ถูกใจเป็นคนที่จริงจังกับความสัมพันธ์นะ ในตรงนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังประทานพรให้กับคุณอยู่นะคะ และอีกในหนึ่งก็เหมือนกับว่าคุณกับเขามีพลังงานของคู่บุญคู่กรรมเนาะที่ตัดกันไม่ขาดค่ะ การพบกันระหว่างคุณกับเขาไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะอืมเจอกันถ้าไม่ราบรื่นก็ขึ้นอยู่กับผลบุญผลกรรมที่ทำร่วมกันมาค่ะ ในตรงนี้ก็บอกเลยว่าเป็นช่วงเวลาที่สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์มันเหมือน อาจจะเกิดการทะเลาะกันได้ง่าย มีปัญหากันได้ง่ายเนาะยังไงเราก็คือถ้าพูดจาอะไรกันก็ขอให้ใช้เหตุผลกันให้มากขึ้น อย่าใช้อารมณ์นะคะ เพื่อจะประคับประคองความสัมพันธ์กันไปนะ เพราะยังไงแล้วพลังงานถามว่าเป็นพลังงานบวกไหม อยู่ที่ เก้าสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ที่เป็นพลังงานบวกเนาะ อาจจะมีปัญหากันบ้างขึ้นมาปรับปลายนะ แต่มองว่าเป็นช่วงที่เป็นช่วงเวลาที่คุณทั้งคู่ต้องปรับตัวเข้าหากันเหมือนเรียนรู้นิสัยใจคอกันค่ะ อะไรที่เขาไม่ชอบให้คุณทำคุณก็ต้องปรับ อะไรที่คุณไม่ชอบให้เขาทำคุณก็ต้องบอกเขาเพื่อให้เขาปรับนะคะ ในตรงนี้ถึงจะไปกันได้ต่อนะ ค่ะ ในช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่คุณกับเขาอาจจะไม่ค่อยได้เจอกัน เพราะว่า เขาอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้คุณเหลือชาวพิจิกเองล่ะค่ะ ที่ไม่มีเวลาให้กับเขานะ เออพลังงานในตรงนี้ค่ะ ก็ มีเรื่องให้กังวลใจบางครั้งบางทีเก็บไปคิดเก็บไปเครียดกลัวผิดหวังกลัวเสียใจกลัวอกหักค่ะในตรงนี้เนาะชาวพิจิก อืมเพราะว่าช่วงเวลาที่ห่างกันมันก็ กลัวกังวลใจไปหมดค่ะ แต่บอกเลยว่าพลังงานยังไม่ถึงขั้นนั้นยังไม่ถึงขั้น move on พลังงานเป็นแค่เหมือนเป็นช่วงเวลาที่ไม่มีเวลาให้กันไม่ค่อยได้เจอกัน อ๋อแล้วก็ทำให้อาจจะน้อยน้อยใจไปบ้างอะค่ะ อืมแต่ยังไงเราต้องปรับความเข้าใจกันต้องเคลียร์ใจกันต้องคุยกันให้มันเคลียร์ไปอะค่ะ ไม่ต้องคิดไปเองเนาะเพื่อจะลดเอ่อความแบบกระทบกระทั่งกัน เพื่อจะลดปัญหากันระหว่างคู่ของคุณนะคะ ค่ะยังไงแล้วมิกะก็ขอให้ชาวราศีพิจิกนะคะ ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาต่างๆไปได้ด้วยดีนะ และขอให้ความรักความสัมพันธ์กลับมาสมหวังนะคะ และกลับมาพบกับมิกะทาโร่ได้ใหม่นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ